About a princess in distress and how a guy.
皆さんこんにちはนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการนับเลขนะ เปิดตัวด้วยเพลงทาท่านะครับอ่ะเรื่องของการนับเลขนะ การนับ数字の数え方を今日教えたいと思っていますวันนี้ก็อยากจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการนับเลขนะครับหนึ่งถึงสิบในภาษาญี่ปุ่นนะครับหนึ่งถึงสิบในภาษาญี่ปุ่น ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่เรื่องไวยากรณ์อย่างเดียวนะทุกคนนอกนั้นง่ายหมด อ่า อาจจะมีตัวคันจิบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องการออกเสียงอะภาษาญี่ปุ่นแบบไม่ยากเลยนะครับ อ่าคำว่าหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นคือตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือตัวฮิราคานะนะครับ และอันนี้คือตัวคันจินะครับ อันนี้คือตัวคันจิคำแรกอ่านว่าอิจิ อิจิหนึ่งนะครับ อิจิ สองอ่านว่านิ นิสองนะครับ นิ อันที่สามซัง ซัง เนี่ยคำว่าสามเนี่ยคล้ายกันหมดในหลาย ๆ ประเทศเลยนะ อย่างเช่นภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าซัง ก็คล้ายๆคำว่าสามนะครับ แล้วก็ภาษาจีนอ่านว่าซาน อีเออซานเนี่ยเห็นไหมสามก็สามคำว่าสามเนี่ยคล้ายกันในหลายประเทศเป็นคำที่แปลกนะครับ เป็นคำที่แปลก ไม่ไม่ว่าแค่จีนญี่ปุ่นนะ ประเทศอื่นด้วยเหมือนกัน ที่เซนเซรู้จักเรื่องของภาษานะคำว่าสามอ่ะมันปรากฏในในหลาย ๆ ภาษา <laughs> ออกเสียงคล้ายกันมากเลยนะครับว่าสามนะครับซังซังสี่นี่อ่านว่าชิหรืออ่านว่าย่งก็ได้นะครับชิหรืออ่านว่าย่งแต่ย่งเนี่ยจะนิยมมากกว่า เพราะชิเนี่ยมันจะมีเป็นคำพ้องเสียงมีความหมายว่าตายในภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ อ่านว่าย่งนะครับห้าคือโกโกนะครับโกไม่ใช่โคนะครับ มีเทนเทนด้วย โกโกคือห้าหกโลคุโลคุหกนะครับหกเจ็ดคือชิจิกับนานะชิจิกับนานะใช้บ่อยทั้งคู่แต่ใช้นานะดีกว่าในการนับเลข พวกชิจิเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในการนับเช่นเดือนนะครับ เช่นแบบเดือนเจ็ดเนี่ย บางทีก็พูดว่าชิจิกาสึก็ได้ ชิจิกาสึหรือนานากาสึอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ <coughs> ชิจิจะใช้เป็นแนวนั้น แต่คำว่านานะเนี่ยจะใช้แทนว่าเจ็ดเลยโดยตรงแปดฮาจิฮาจิแปดนะครับแปดฮาจิคิวคิวกับคุนะครับคิวกับคุแต่อ่านว่าคิวดีกว่านะฮะนิยมใช้มากกว่า คุก็คล้ายๆกับเลขเจ็ดก็คือ ใช้ในการบอกเดือนบอกอะไรที่เป็นลักษณะนามหรือเงี้ยครับคือคำว่าคุคุกาสึอย่างเงี้ยครับคุคุกาสึเนาะคิวแล้วสิบก็คือจู จูแปลว่าสิบนะครับจู จูนะครับอ่ะเดี๋ยวเซนเซจะนับให้ดูนะทุกคนนับพร้อมกันนะ อิชิ นิซังยงโกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนนะเอาให้จำได้นะครับทุกคน หนึ่งอิชิ นิ ซังยงโกนะครับยงโกนะครับโกห้าแล้วนะครับ โลคุ โลคุ นานะ ฮาจิ คิว จู นะครับ อานะ อิจินิซังยงโก โลคุ นานะ ฮาจิ คิวจูนะครับสิบวิธีการเขียนเนาะส่วนใหญ่เขาจะใช้คันจิในการเขียนนะครับก็ตามขีดนี้เลยหนึ่งอิจิ นี้ เดี๋ยวไว้เซนเซเปลี่ยนปากกาก่อนดีกว่าแล้วก็จะสอนเดี๋ยวจะมีคอร์สแบบสอนเขียนคันจิโดยตรงเลยดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ อ่ะถัดมาเราจะมาที่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคนอย่าลืมจดลงไปนะครับสิบเอ็ด ก็เอาจูที่แปลว่าสิบตั้งแล้วก็ตามด้วยเลขข้างหลังง่ายไหม ถ้าสิบเอ็ดก็เป็นจูอิจิ จูอิจิสิบหนึ่งนะครับจูอิจิ จูนิอ่าสิบสองนะครับจูนิ สิบสามจูซังเห็นไหมจูซังซังก็คือสามใช่ไหมครับสิบสามจูซัง สิบสี่จูยง จูยงใช้จูยงดีกว่าจูชิไม่ต้องนะครับ จูยงสิบห้าคือจูโก จูโกนะครับสิบหกคือจูโลคุ จูโลคุสิบเจ็ดคือจูนานะ จูนานะนะครับสิบแปดคือจูฮาจิ สิบแปดคือจูฮาจินับเลขญี่ปุ่นไม่ยากถ้าเราได้หนึ่งถึงสิบเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยเราก็แค่เอาตัวเลขหน้ามาใส่ จูที่แปลว่าสิบนั่นเองจูฮาจิสิบเก้าจูคิวจูคิวสิบเก้ายี่สิบ นิจูอ่าเอานี้มาไว้ข้างหน้าสองสิบก็เป็นยี่สิบนะครับสองสิบก็เป็นยี่สิบถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็เป็นนิจู อิจิ ยี่สิบสองเป็นนิจู นิอ่านะครับยี่สิบสามเป็นนิจูซังนะครับอ่ายี่สิบสี่เป็นนิจูยง ยี่สิบห้าเป็นนิจูโก นะครับยี่สิบหกเป็น นิจูโรคุอ่าประมาณนี้นะถ้าเป็นสามสิบเราก็จะอ่านว่าซังจู นะครับอ่าซังจู สามสิบซังจูเราก็เอาคำว่าซังมาไว้ข้างหน้าจูก็เป็นสามสิบ สี่สิบก็เป็นยงจู ห้าสิบก็เป็นโกจู หกสิบก็เป็นโลคุจู เจ็ดสิบก็เป็นนานาจู แปดสิบก็เป็นฮาจิจูเก้าสิบก็เป็นคิวจูถ้าเป็นสามสิบเอ็ดเราก็เอาหนึ่งมาเติมไว้ข้างหลังนะครับหนึ่งก็คืออิจิใช่ไหมก็เป็นซังจูอิจิซังจูนิซังจูซังซังจูยงซังจูโกซังจูโรคุซังจูนานะซังจูฮาจิซังจูคิวยงจูสี่สิบแล้วนะสี่สิบเอ็ดยงจูอิจิยงจูนิยงจูซังยงจูยงยงจูโกยงจูโรคุยงจูฮาจิ ยงจูคิว อ่าสี่สิบเก้านะครับเป็นห้าสิบโกจูอ่าอย่างเงี้ยนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเราก็จะเปลี่ยนจากเก้าสิบเอ็ดเนาะ เก้าสิบเอ็ด คิวจู เก้าสิบเอ็ดก็เป็น คิวจูอิจิ คิวจูนิ คิวจูซัง คิวจูยง คิวจูโรคุ คิวจูฮาจิ คิวจูนานะ คิวจูฮาจิ คิวจูคิว ร้อยหนึ่งก็คือ เฮียกุ เฮียกุหนึ่งร้อยนะครับเฮียกุคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเฮียกุ อิจิ หนึ่งร้อยสองก็เป็นเฮียกุนิหนึ่งร้อยสามเฮียกุซังหนึ่งร้อยสี่เฮียกุยงหนึ่งร้อยห้าเฮียกุ โก หนึ่งร้อยหกก็คือเฮียกุโรคุเติมไปอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบเฮียกุจูเห็นไหมหนึ่งร้อยสิบเฮียกุจูหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฮียกุจูอิจิหนึ่งร้อยสิบสองเฮียกุจูนิหนึ่งร้อยสิบสามเฮียกุจูซัง หนึ่งร้อยสิบสี่เฮียกุจูยงหนึ่งร้อยสิบห้าเฮียกุจูโกะอย่างเงี้ยนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนหมดร้อยก็มาเป็นพัน นะครับก็คือเซง ก็คือแปลว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง ก็เป็นเซงอิจิ หนึ่งพันสอง เซงนิ หนึ่งพันสาม เซงซัง หนึ่งพันสี่ เซงยงอะไรอย่างนี้นะครับสมมติว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เป็นเซงเฮียกุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เซงเฮียกุ อิจิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง เซงเฮียกุ นิเซงเฮียกุซังหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ เฮียเซงเฮียกุยง หนึ่งร้อยห้า เซงเฮียกุโกะอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอันเนี้ยให้ทุกคนแบบคร่าวๆเนาะถ้าแบบอยากจะลึกเลยก็ต้องมาเรียนเนาะเออเพราะว่าเซนเซบางทีมันไม่ใช่ทำไม่ไหวนะทุกคน อันนี้ทำมาเพื่อให้ทุกคนนะพอเข้าใจคร่าวๆนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะแบบแม่นตัวเลข ได้ไปถึงรายละเอียดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ก็ แนะนำว่าให้มาเรียนนะครับ เรียนแบบลึกๆเลย ใครที่จะเอาภาษาญี่ปุ่นไปใช้งานเนาะ หรือจะไปเที่ยวก็ดี หรือว่าจะ ไปทำงานนะครับ ก็มาเรียนลึกๆได้เลยเรื่องของการนับเลขนะครับ อ่ะ อันวันนี้มาเบาสมองกันเนาะ เพราะว่าเลขเป็นเรื่องหนักนะครับสำหรับ <laughs> สายภาษา อ่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของกัปปะนะครับ กัปปะเนี่ยเป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นดูอย่างนี้น่ากลัวนะทุกคน ขอโทษทีนะ คือมันเป็นความเชื่อว่ามันเป็นพรายน้ำนะครับ เป็นผีปีศาจตัวหนึ่งนะในความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะ แล้วก็มันจะอยู่กับน้ำ ทีนี้เนี่ยในที่ที่มีวังน้ำวนเนี่ยเขาจะเชื่อว่ามีกระปะ หรือว่ามีวังกระปะ เหมือนอารมณ์บ้านเรามีวังจระเข้อะ อ่ะ อันนี้เขาก็จะมีวังกระปะอยู่ตรงนั้นนะครับ มีวังกระปะอยู่ตรงนั้น ทีเนี้ยเวลานักเดินทางอ่ะ ไป เขาเรียกว่าไปแบบไปพักแรมไปนู่นไปนี่ก็ตามเนี่ย กระปะบางทีมันก็จะหลอกล่อให้คนน่ะ เอ่อ ตกน้ำแล้วดึงน้ำแล้วก็ลงไปกินนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับปีศาจกับปะนะครับ หน้าตาของมันก็จะประหลาดประหลาดก็คือจะเป็นเหมือนมนุษย์กบเนาะ แล้วก็ข้างบนของมันเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่ามีหลุมเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำ วิธีการเอาชนะกระปะนะ คือเราต้องเหมือนแบบพยายาม โค้งคำนับให้มัน แล้วมันก็จะโค้งคำนับตอบ เมื่อมันโค้งคำนับเรื่อยๆใช่ไหมครับ โค้งคำนับเรื่อยๆเนี่ย น้ำของมันน่ะก็จะตก น้ำของมันก็จะตกเนาะ ตกลงมา เขาก็ว่ากันว่าจะทำให้กระปะอ่ะไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราสามารถทำให้น้ำในหัวมันนะฮะ บนหัวมันนะตกลงมาได้ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้โดนกระปะกินแน่นอนนะครับ ก็วันนี้จบการพรีเซนต์ประมาณแค่นี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ